พลังงานใหม่กำลังเข้ามาจาก Andromeda สภาแห่งแสงแห่งอันโดรมีดาน โดยแดเนียล สครันตัน พวกเราคือสภาแห่งแสงแห่งอันโดรมีดานและเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เชื่อมต่อกับคุณ นี่เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองที่คุณได้ก้าวมาไกล เพียงใดบนโลกใบนี้เพราะคุณต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายและเพราะคุณต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายแต่คุณก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นแม้จะยังไม่สมบูรณ์ก็ตามตอนนี้ถนนข้างหน้าสำหรับคุณนั้นง่ายกว่าและดีกว่าถนนที่อยู่ข้างหลังคุณและนั่นก็เป็นเพราะความช่วยเหลือที่คุณได้รับเป็นส่วนใหญ่แต่สิ่งนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณช่วยเหลือตัวเองมากเพียงใดผู้ที่เต็มใจช่วยเหลือตัวเองกำลังเป็นผู้นำในการพัฒนาจิตสำนึกบนโลกใบนี้ของคุณ คุณไม่อาจช่วยอะไรได้นอกจากยกระดับจิตสำนึกของโลกทั้งใบและผู้อยู่อาศัยทั้งหมดเมื่อคุณมองเข้าไปในตัวเองและคุณพูดว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันทำได้แล้วหรือเมื่อคุณสงสัยว่ามีตัวตนที่ดีกว่าตัวคุณในอดีตหรือไม่คุณก็เริ่มตระหนักถึงตัวตนที่คุณเคยฝันถึงโดยอัตโนมัติตอนนี้เมื่อคุณสนใจในการปรับปรุงชีวิตของผู้คนบนโลกของคุณคุณก็รู้ว่าคุณกำลังขยับเข็มของการสั่นสะเทือนโดยรวมของจิตสำนึกส่วนรวมที่คุณทุกคนเป็นส่วนหนึ่งอยู่ เราทราบดีว่าบางครั้งคุณมองว่าตัวเองยังไม่ดีพอและคุณก็เข้มงวดกับตัวเองมากเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำเพื่อช่วยเหลือแต่เราต้องการให้คุณรู้ว่าคุณกำลังสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณจะจินตนาการได้และเราต้องการให้คุณรู้ว่าความช่วยเหลือเพิ่มเติมกำลังมาถึงความช่วยเหลือเพิ่มเติมจะมาถึงเมื่อคุณใช้ความช่วยเหลือที่คุณได้รับและนั่นคือสิ่งที่มนุษยชาติกำลังทำอยู่และนั่นคือวิธีที่เราทุกคนในอาณาจักรที่สูงขึ้นสามารถพิสูจน์ความช่วยเหลือเพิ่มเติมได้ จงเปิดใจรับความช่วยเหลือจากเพื่อนและสมาชิกในครอบครัวในกาแล็กซี่ของคุณต่อไปโดยรู้ว่าเราจับตาดูคุณทุกคนอยู่และเรากำลังวัดความพร้อมของคุณสำหรับพลังงานที่เราต้องการส่งไปโปรดจำไว้ว่าสิ่งนี้จะดำเนินต่อไปและคุณจะยังคงได้รับความช่วยเหลือจากผู้นำทางของคุณบรรพบุรุษของคุณตัวตนที่สูงกว่าของคุณทูตสวรรค์ชั้นสูงปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมและคนอื่นๆอีกมากมายที่คุณไม่คิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตและกลุ่มคนในกาแล็กซี่โดยจำเป็น จากกาแล็กซี่ Andromeda ในขณะนี้คุณสามารถคาดหวังได้ว่าจะได้รับพลังงานเพิ่มเติมที่จะช่วยให้คุณรู้สึกรับรู้และอย่างรู้สิ่งที่คุณต้องการรู้มากขึ้นเพราะด้วยความอ่อนไหวที่เพิ่มขึ้นของคุณคุณมีข้อมูลมากขึ้นในการตัดสินใจเลือกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองและสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นและคุณคือผู้นำทางความคิดและผู้นำทางบนโลกที่ต้องการความอ่อนไหวเพื่อนำทางพวกเขาคุณต้องสามารถแสดงให้คนอื่นเห็นว่าพวกเขาก็มีทุกสิ่งที่ต้องการในตัวพวกเขาเช่นกัน และนี่คือวิธีที่คุณทำและนี่คือวิธีที่เราช่วยเหลือเรายินดีช่วยให้คุณเป็นอิสระมากขึ้นมีอำนาจมากขึ้นและรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงและเต็มที่มากขึ้นอย่างที่คุณเป็นดังนั้นคุณจึงคาดหวังได้ว่าความช่วยเหลือจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องในขณะที่คุณเติบโตและพัฒนาต่อไปขยายไปสู่ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ เราคือสภาแห่งแสงแห่ง Andromeda และเรารู้สึกยินดีที่ได้ให้บริการคุณในลักษณะนี้